ลูกชิ้นแสนแซ่บ by เชฟอ้อยเนี่ยเปิดขายมาเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาลากยาวจนมาถึงวันนี้พบเจอกับปัญหาอะไรบ้าง มีอะไรอยากจะเล่าให้พวกเราฟัง
เอาจริงๆนะตอนนี้ขายช่วงกุมภามีนาเนี่ยไม่มีอะไรหรอกเพราะเราขายเล่นๆไงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสิวๆนะขำๆมาเฮี้ยตอนเมษานี่แหละ
peak spot อยู่ตรงไหนที่มัน peak ไหม
คือจุดพีคเนี่ยมันมาจากรายการไอเด็กเคี้ยคนหนึ่งเชฟชนเชฟนี่แหละมันมาถ่ายที่ระยองเอาไปออกอยู่เอาไปออกอะไรของมันนะแต่แอดมินที่มันชื่อกะทิเนี่ยแฟนมันน่ะแม่เปิดรับออเดอร์ไหมมันมาจากขนมอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่เชฟได้มาเฮ้ยมึงเอาลูกชิ้นลงไปด้วยเลยมันก็เอารูปลูกชิ้นลงไปพอลงไปพอไปขายระยองอีกทีต่อแถวยาวเหยียดเลยเนี่ยความเหี้ยบังเกิดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
มีคนมาเม้นเยอะมากว่าทำไมไม่เพิ่มเครื่องไม่เช่าบูธเพิ่มอะไรเงี้ยเพิ่มกำลังการผลิตก็ยังเป็นเครื่องตัวเดิม
แค่นั้นได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นจะบอกว่าคนเราอ่ะอย่าโลภมากไอ้ที่ว่าคนมันบ้าๆบอๆที่มาชอบมาลงโซเชียลอ่ะมันไม่นานหรอกมันจะอยู่ได้สักกี่เดือนกี่วันถ้าเราไปตามเขาอ่ะเหมือนเขาบอกเห็นขี้ตามช้างใช่ไหมไปตามกูลงนั่นลงนี่ไอสัตว์วันหนึ่งกูหมดเงินกูต้องไปขอทานแดกใครมาช่วยกูอ่ะเราก็ทำเท่าที่เราได้มึงอยากด่ากูก็ด่าไปไม่ใช่พ่อใช่แม่กูอ่ะวันหนึ่งมึงก็ลืมกูแค่นั้นเองนี่คือสัจธรรมของคนณวันนี้มึงด่ากูกันเข้าไปเหอะไม่สน
จริงๆเชฟเขาก็เป็นคนที่มีความฉลาดเรียนจบด็อกเตอร์มาก็ไม่ได้โง่เขาก็รู้
ใช่กูไม่ใช่มีข่าวกูเป็นคน
ว่าเพิ่มการผลิตก็คือขายได้มากขึ้นแต่เขาเลือกที่จะทำแค่นี้
ไม่จำเป็นคนเราอย่าวิ่งตามสังคมอย่าวิ่งตามคนอื่นเราต้องวิ่งอยู่กับตัวเองทำไมอ่ะเราต้องเพิ่มแล้วเราเหนื่อยขึ้นอ่ะใครไม่ได้เหนื่อยกับเราถูกไหมอ่ะอย่างสมมุติว่าถ้าเราไปลงทุนเป็นโรงงานเนี่ยเชฟถามหน่อยแล้ววันหนึ่งที่กิจการลูกชิ้นน่ะมันไม่ได้เฟื่องฟูอย่างวันนี้แล้วลูกน้องที่เชฟรับมาอีกต้องเป็นกี่ร้อยคนน่ะแล้วเขาจะอยู่ยังไงเราจะทิ้งเขาเหรอมันก็ไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นคือเราทำได้เท่าที่เราทำ
ขยายสาขาเนี่ยหมายถึงขายแฟรนไชส์เนี่ยขายแล้วก็แชร์ไปคนที่ซื้อแฟรนไชส์เราไปก็จะได้กระจายรายได้ไปด้วย
กระจายรายได้
ใช่ใช่ทำไมเชฟถึงเอื้อรับหิ้วเชฟไม่ได้เอื้อรับหิ้วฟังกันให้ดีเลยนะทุกคนคือคนรับหิ้วเนี่ยเชฟสงสารมากเลยเพราะอะไรเขาทำมาหากินคือคนคนหนึ่งที่เขารับหิ้วเนี่ยคุณรู้ไหมเขามีอะไรตั้งหลายอย่างในชีวิตคนที่เขาดูแลอยู่ข้างหลังไม่มีใครหรอกที่อยากจะมายืนหน้าบูธแล้วให้คนอื่นน่ะด่าอยู่ข้างหลังเป็นคุณพวกคุณยอมไหมถ้าเขาไม่มีความจำเป็นจริงๆที่เขาต้องทำมาหากินน่ะถ้าเขาเลือกอย่างอื่นได้อะเขาไม่มายืนรับหิ้วหรอกถูกไหม
คือเราอะไม่ได้ดูถูกว่าเขามาซื้อแค่ถุงเดียวหรอกแต่ว่าคือคุณมีสิทธิ์ที่จะรอก็ได้หรือไม่รอก็ได้
ใช่ ใช่แต่อย่ามาด่าที่กำลังจะหมายถึงว่าพวกคุณเราไม่ได้ดูถูกเงินเงินร้อยเงินสลึงเงินบาทก็เป็นเงินเราไม่ได้ดูถูกคนที่ว่ามาซื้อ2ถุงมาซื้อ3ถุงเราไม่ได้ดูถูกแต่คนที่ซื้อ2ถุง3ถุงเนี่ยอย่าด่าคือเห็นใจกันคือคนรับหิ้วนะบางคนน่ะเขามายืนรอ 4-5 ชั่วโมงเหมือนพวกคุณน่ะแต่เขาก็บอกอ้าวเชฟแบ่งเข้าไปเลยค่ะเขา2ถุง3ถุงเขาก็ยังยอมยืนรอพอเวลาคุณได้ไปคุณก็บอกโอ๊ยน่ารักจังเลยพวกหนูแต่ตอนไม่ได้ก็ด่าเขาเหมือนคุณด่าเชฟนั่นแหละ
โอเคแต่อันนี้ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะ
ไม่ได้รู้จักกูไม่รู้จักใครกูเป็นเชฟกูไม่เคยทำอาชีพรับหิ้วกูมีอาชีพรับหิ้วผัวกูอย่างเดียวหิ้วไปหิ้วมา